ลุยกันเลยครับคุณผู้ชมจวด ดูรถใหญ่แล้วครับพี่น้องมาดูรถเล็กกัน เจ้า คูบูตะ คูบูตะ ภาษาญี่ปุ่นนะครับคูบูตะ คูบูตะ ให้ มาชมความเก๋าความแรงนะครับของรถตลาดในบ้านเราวันนี้ เจ้าคูบูตะ เบิ่งทีมงานครับ เฟซบุ๊กบ่เนี่ย ทีมงานหัวแม่มันแดงนะโอ้ขักวัยรุ่นครับผมเนี่ย นะ เอา เพิ่นว่าสิเอาต้นกล้วยมาปลูกว่าสั่นย่ายอันเจ้าของที ถามเพิ่นเมื่อวาน มึงก็จะเอางานออกมาสวยด้วยครับ เห็นว่าขั้นนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ใส่เวลา นี่เพิ่นขุดมาวันเสีย ชักมือ สี่มือหรือมั้งเนี่ย ปั้นขั้นเด้อพี่น้องนะ ขนาดฝนนี่ปั้นบ่ได้นะ ปั้นขั้น นี่ครับ ขุดลอกมา ขุดได้ยักมือแล้วครับผม ขุดได้กี่วันแล้วครับ
หกวันแล้วครับ
หกวันนี้ใช่ไหม อ๋อนี่วันที่เจ็ดเหรอ
หกวันนี้
โอ้หกวันนี้แล้วแล้วไหมวันนี้เสร็จมั้ย
มะลืนมะลืน
โอ้อีกสามวันเหรอ หก
นี่มันเป็น
อ๋อหกเจ็ดแปดทั้งหมดแปดวันเนาะ อืม อ๋อตรงนี้มันทำยากใช่ไหม
นี่มันจมครับ
อ๋อมันจม
ใช้แผ่นเหล็ก
เอาต้องแผ่นเหล็กมา อ๋อ
ช้าหน่อยแผ่นเหล็ก
อ๋อช้าหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ อืม อืม มาดูแรงกดกันเลยครับพี่น้อง นี่ ลูกแม็คโคร ลูกเลื่อนเป็นเหรียญ เฮ้อเออเออ ถ้าเป็นเด็กหน่อยครับกำลังส้นเลยกันทีเดียวเนี่ย คุณผู้ชม ประมาณจะขวบเนี่ย ถ้าเป็นเด็กหน่อยเนาะ สามขวบสี่ขวบประมาณนี้ครับผมเนี่ย กำลังบ่หูจักปลั๊กไฟฟ้าครับเนี่ย นี่ครับ เอาเปรียบเทียบไปตัวเทียบตัวเดียวแล้วว่ามันก็ได้ จอดนี่ครับ ยามมื้อเช้าครับพี่น้องแดดแอมแซมอ่อนๆนะครับแอมแซมเนี่ยมันใส่ย่ำย่ำแรงนะครับพี่น้อง เอายังกระสร้างมัน ชมเพื่อความบันเทิงและผ่อนคลายโทนาน แรงกดดีเลยพี่น้อง นี่ โมเมนต์อื้ออักอื้ออักอื้ออัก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 เนี่ยวีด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 เลยครับพี่น้อง ตายคนขับนำ นี่วิธีขับเห็นว่าครับเวลาโยกแมคโครโยกสิงึ้งงัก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 ครับจับ จับโยกไปตาม ลักษณะการขุดดินครับ ดูมันเหมือนง่ายนะคุณผู้ชม เห็นไหมครับ ข้างล่างก็สิมี แต่เบรก ไป อุ้มหนักๆเลยนี่ครับ เอาเบ่งรถใหญ่แล้วมาเบ่งรถน้อยเป็นยังไงพี่น้องเนี่ย นะครับชมไว้ดูเพื่อว่าเออ มีการมีงานนะครับเลือกใช้ในซอยนะครับซอยเล็กๆหรือว่างานไม่บิ๊กนะ งานเล็กๆนะครับน่ารักน่ารัก เอาไปขุดปั่นกันแท้บ้านนอกเข้าโอ้ยพี่น้องนี่สิเหมาะคักเนาะเหมาะขนาด รวมทั้งแล้วแปดวันนะจะสิ้นสุดการทำงานตรงนี้ครับสี่ไร่วันนี้ แต่แดด นี่ครับ เอาต้นกล้วยมาลงนะพี่น้องเฮ็ดเป็นร่องน้ำแล้วก็พูนดินขึ้นมานะครับคือพูนดินปลูกมันแก้วบ้านเฮ้าเนี่ยนะ นี่ไตไปแล้วครับ ครับน้อยๆครับไตไปไตมานะครับเนี่ย ขี่มือขี่ดื้อขี่มึนนะครับขับเป็นเด็กน้อยครับเนี่ย ลูกแม็คโครครับสองขวบอ๋อสามขวบถึงสี่ขวบ ยังไม่ได้เข้าโรงเรียนเลยนะครับ ขอเขาแล้วหาขวบครับ เป็นอนุบาล นี่ครับ กำลังกินขนมล่ะเด็กน้อยซ้ำเนี่ย นะครับ เทียบเทียบไปนะ ไม่ไงอย่าขวางเทียมันก็ว่า โอ้ยฉันอยากจะทำหน้าฝนเอาไม่ไงอันนี้ รถเขาก็จมนั่นตัว ตั้งแต่น้ำมานะพี่น้องที่ข้างถนนน่ะเรายังโมเปงน้ำออกจากหน้าเราเด้อย่ายเนี่ยจะขวางเทีย มือนี่เราคือบ่มามือเนี่ย แม่ก็เถอะเออเธอมาถ่ายอะไรที่ฉันมันสิว่าอยู่แล้ว <laughs> โอ้ยเนาะ ยายรู้จักไหม YouTube YouTube เนี่ย ขอบคุณครับชาวยูทูบเบอร์นะพี่น้อง ที่กดติดตามผมนะครับหนึ่งร้อย ยี่สิบห้าคนแล้วนะครับ เอา ไปเบิ่งขั้นบุญสบันเนี่ย นะครับ มา พี่น้องนำข่อยมาก โอ้ยเงียบดีครับพี่น้อง โอ้อุ่มหนักๆเนี่ยพี่น้องเนี่ย รถเราเงียบดีนะ เพิ่นอัดจระบีบางหัน เนี่ย เบิ่งเสียงฟังเสียงดีๆครับรถแน่นรถบ่แน่นนะ นี่ บางจังหนึ่งก็คือจังเฮ็ดยากเลย เบ้ย ข้าวแต่ก่อนนะพี่น้องใส่ อ่าแทรกนะครับ โบมาทางพี่ทางพี่ทางพี่ เนาะ ขอบใจหลายเด้อ สวัสดีครับครับ ดี อยู่ดีมีแห้งครับพี่น้องครับ เห็นเบิ่งแล้วนะครับรถน้อยนะครับเนาะ ขุดจังใดเฮ็ดจังใดครับเนี่ย